ก็ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ ก็พึ่งพาตัวเองนะครับ ดีที่สุดนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อนี้นะครับ ก็ ก็ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ กี่ปีกี่ปีก็เป็นแบบนี้นะครับ วิธีที่จะรอดแล้วก็ทางออกนะครับ คือต้องพึ่งพาตัวเองนะครับ ราคานะครับก็เป็นแบบนี้ในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือในราคายางนะครับ อขอย้อนไปนะครับ วันนี้ลานรับซื้อยางพาราที่พื้นที่ที่ผมอยู่นะครับ ก็เปิดรับซื้อเป็นวันแรกนะครับ หลังจากหยุดสงกรานต์ไปเก้าวันนะครับ ตอนก่อนปิดนะครับ ก็รับซื้อที่ราคา ยี่สิบหก บาทนะครับ วันนี้เป็นวันวันแรกนะครับที่หลังจากสงกรานต์นะครับ ทางร้านรับซื้อได้เปิดรับซื้อตามปกตินะครับ ก็เปิดมาก็บวกหนึ่งบาทตามที่ผมคาดไว้เลยนะครับ ก็คือเป็นราคา ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ก็บวกไปนิดเดียวเองนะครับ ก็คือหลังจากลงไป ห้าหก บาทนะครับ บวกมาแค่หนึ่งบาทนะครับ บวกขึ้นมาแค่นิดเดียว บวกมายังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ ก็มันเป็นซะแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คงวิธีเดียวและทางรอดทางเดียวนะครับ เราก็คงต้องพึ่งพาตัวเองนะครับ เราจะมาคาดหวังอะไรกับแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายภาคหลายส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็เราก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมหรือจะไปบังคับหน่วยงานหรือใครได้นะครับ ให้ได้ดั่งใจเรานะครับ มันเป็นแบบนี้ในหลายๆปีนะครับ ไม่ว่าจะการเกษตรในรูปแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังอ้อยยางพาราหรืออะไรต่างๆนะครับ มักเจอปัญหาเรื่องสินค้าทางการเกษตรการขายนะครับ ของชาวเกษตรกรรากหญ้านะครับ ราคาถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับ ข้าวก็มีปัญหาไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ ซึ่งในส่วนนั้นผมก็ไม่เคยสัมผัสนะครับ ก็ได้มาสัมผัสจริงๆก็คือในส่วนของยางพารานะครับ สัมผัสมาสองปีนะครับ เมื่อก่อนก็ฟังแต่ข่าวดูแต่ข่าวนะครับ ว่าเออสินค้าการเกษตรราคาตกต่ำนะครับ เกษตรกรเอาผลผลิตมาเทอยู่ตามท้องถนนหรือว่าเอามาเทเพื่อต้องการกดดันผู้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้มาดูแลให้มาช่วยเหลือนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราอยู่ในคนละส่วนกันนะครับ เมื่อก่อนผมทำงานประจำนะครับ ไม่ได้มาทำเกษตรนะครับ ก็ฟังข่าวผ่านๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ พอได้มาทำงานเป็นเกษตรกรชาวสวนยางมากรีดยางแบบนี้นะครับ ก็คือมันเหมือนกับเป็นประสบการณ์ตรงๆนะครับ ที่เราเจอกับตัวจริงๆนะครับ มีทั้งช่วงที่ราคาแย่ราคาดีเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ทำให้ จิตใจฟูนะครับ พอพอมาปีนี้นะครับ ก็ราคากลับเริ่มมาตกต่ำเหมือนในปีที่ก่อนๆหน้านี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่หลากหลายกับรสชาติชีวิตมากนะครับ ซึ่งผมถึงบอกนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ กลไกมันเป็นแบบนี้นะครับ กี่ปีกี่ชาติก็ หมุนกันไปแบบนี้นะครับกับขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มีหน่วยงานหรือใครลงมาช่วยดูแลเราได้นะครับ มันอยู่นอกเหนือการควบคุมการทำงานของเรานะครับ แล้วก็ ผมถึงบอกว่าวิธีที่เราจะอยู่รอดแล้วก็ทำการเกษตรแบบยั่งยืนนะครับ เราก็ จะต้องมีทางเลือกในการทำงานมากกว่าหนึ่งทางนะครับ เราอาจทำสวนยางเราอาจจะมีอาชีพเสริมใน เรื่องอื่นๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ทางที่หนึ่งทางที่สองเพื่อ ทางนี้ตกต่ำเอ่อทางนู้นก็มาช่วยเราได้อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะมาคาดหวังให้สินค้าการเกษตรเนี่ยมันขึ้นอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากนะครับ เพราะว่าของพวกนี้มันเป็นสินค้าพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ เป็นอ้างอิงราคาตามตลาดโลกนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือปัจจัยที่มา ทำให้ยางพาราถูกลงก็อย่างเช่น ภาษีนำเข้านะครับ ก็ส่งผลให้ยางพาราเนี่ยมันก็ราคาตกนะครับ ผมถึงบอกว่า วิธีที่เราจะอยู่รอดก็คือ เราจะต้องพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนที่พูดในตอนต้นคลิปนะครับ ทางรอดนะครับ เท่าที่ผมคิดออกอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเราพยายามจะพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเราก็ ต้องดูแลพวกผลผลิตของเรานะครับ ให้ มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ น้ำยางออกมาเยอะๆนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นี่เราสามารถควบคุมดูแลได้เองได้ทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปพึ่งหน่วยงานอะไรนะครับ เราอันนี้เราเรียนรู้แล้วก็ศึกษาแล้วก็ดูแลนะครับว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้ความรู้มันมีเยอะแยะนะครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ เราไปสืบค้นสืบหาได้หมดนะครับ มีคนที่เขาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาจริงๆจังๆในศาสตร์ด้านต่างๆ ความรู้การทำงานด้านต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ อยู่ที่เราเนี่ยเอาเวลาไปศึกษาหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอาเวลาไปท่องเที่ยวกับโลกออนไลน์ แล้วก็ ไปสนใจเรื่องข่าวกระแสข่าวดาราอะไร ซึ่งมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ให้เราเอาเวลาเนี่ยใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ ไปศึกษาไปทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ชีวิตเราดีขึ้น ครอบครัวเราดีขึ้น การความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าเราลด เวลาที่เราไปสนใจข่าวดราม่าอะไรต่างๆนะครับ ผมก็คิดว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ดีถึงจะดีไม่มาก แต่ก็ไม่ไม่ไม่ถอยหลังแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ สำหรับผมนะครับ ก็พอเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็ เริ่มปรับตัวปรับใจได้แล้วนะครับ ก็คือเรามามัวเราไปกังวลกับราคานะครับ ซึ่งเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ เรา ไป จะไปคิดไปจดจ่ออะไรก็เสียเวลาการทำงานสุขภาพจิตเราก็แย่เปล่าๆนะครับ ผมก็คิดว่าผมควรเอาเวลามาศึกษามาดูแล การศึกษาต้นยางว่ามันเหมาะกับดินลักษณะไหนต้นยางพันธุ์ไหนเหมาะกับ ดินชนิดไหนปลูกตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ยังจะมีประโยชน์เสียมากกว่านะครับ ก็อันนี้เป็นในมุมมองความคิดของผมเพียงคนเดียวนะครับ ส่วน เพื่อนๆถ้ามีความคิดเห็นที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ สามารถร่วมแบ่งปันพูดคุยกันได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็พยายามจะถ่ายทอดแล้วก็พูดในมุมมองความคิด ในส่วนของผมนะครับ ก็คิดว่า น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามสำหรับช่องเอ่อเกษตรสวนยางนะครับ เกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ ช่อง YouTube ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ